สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับใจสังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ใจจะพา เอฟ ซี มารับชมแนวทางลาวพัฒนานะคะ วันที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เอฟ ซี ค่ะวันศุกร์ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางค่ะคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ เอฟ ซี ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ เอฟ ซี ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน คู่ที่จับให้เป็นการหาความน่าจะเป็นระหว่างตัวเด่น สถิติงวดล่าสุดแล้วก็คู่กับเลขเด่นประจำวัน มีเขาไม่หลุดทุกเมื่อนะคะทุกคนชอบตัวเด่นแต่ไม่ชอบคู่สามารถจับคู่ใหม่ได้เลยตามความชอบของท่าน เพราะคนเราชอบไม่เหมือนกันเนาะทุกคน เอ่อก่อนอื่นนะคะเจจะพาไปดูวันที่สองก่อนว่าเข้าหรือหลุดทุกคนค่ะ วันที่สองเจให้เด่นศูนย์และสามมาสองศูนย์หก สองสองมาตัวคู่แรกเลยศูนย์หกหกศูนย์ทุกคนเก้ากับหัวมาหกนะคะ ดีที่กันไว้ เอฟ ซี บางท่านได้ศูนย์หก เอฟ ซี บางท่านได้รูดศูนย์ นะคะ เราไม่เลขเด่นประจำวันสี่กับเก้า หลุดนะคะทุกคน เอ่อวันที่ยี่สิบห้าหลุดยี่สิบเจ็ดหลุดสามสิบเข้าสองเข้าวันที่สี่ขอให้ เอฟ ซี พิจารณาดูว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะตาม ถ้าเข้าเกินสองถึงสามวันตามอย่าตามเยอะทุกคน โอกาสที่จะหลุดมันมีมากนะคะทุกคนด้วยความห่วงใยและความปรารถนาดีเหมือนเดิมจากแอดมินคนนี้นะคะทุกคนสาวไทยในต่างแดนคนนี้เนาะพี่น้องโอ้ยชิดฮอดบ้านเขาเนาะพี่น้อง <laughs> ทุกคนสำหรับลาวพัฒนาวันที่สี่นะคะจากที่ใจคำนวณตัวเด่นได้จะได้เด่นมาอยู่ที่เก้าและหก ทุกคนวันนี้ก็ จับตัวเลขออกมาเลขน้อยตัวก็จะจับ ไม่เหมือนกันบ้างต้องขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะคะผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยมาค่ะเรามาดูกัน เก้าสองสองเก้า เก้าศูนย์ศูนย์เก้า เก้าหกหกเก้า ทุกคน เก้าหนึ่งเจก็ชอบเนาะทุกคนเพราะว่าเป็นวันศุกร์ เพราะว่าวันวันที่สองติดเลขเบิ้ลเจชอบเก้าเก้าก็แล้วกันเนาะทุกคนถ้าท่านชอบเก้าหนึ่งท่านก็ตามได้เด้อทุกคนถ้าใครฟังคลิปนี้นะคะ เจขอเปลี่ยนเป็นเก้าเก้าเนาะทุกคนแล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะหกค่ะ หกสองสองหก หกหนึ่งหนึ่งหก หกสามสามหก หกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ คู่ตัวเด่นวันนี้นะคะ เอฟ ซี ขาเก้าหกหกเก้าคู่ที่ชอบอีกหนึ่งคู่เนาะทุกคน วันนี้วัน วันศุกร์นะคะ ทุกคนวันศุกร์ ติดเลขหกเนาะทุกคนจะชอบหกเจ็ดเจ็ดหกนะคะ พี่น้องมักกะ ค่อยตามใจเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องบ่มักไข่พี่น้องพานนะคะ เวลา เวลาจับคู่เลขนี้จะคิดมากนะคะทุกคน แต่ว่าก็คิดตาม ความเป็นจริงเนาะทุกคนเนาะว่าจะเข้าหรือจะหลุดเราไม่สามารถทราบได้ว่าวันไหนจะเข้าจะหลุดนะคะ สำหรับเลขเด่นประจำวันศุกร์อยู่ที่หกกับหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ขาเบิ้ลประจำวันคือหก หกและหนึ่ง หนึ่งนะคะ เลขหกกับเลขหนึ่ง เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ได้ทั้งวันทุกรอบในแต่ละวัน ทุกคนเรามาดูคู่เด่นแยกกับเด่นประจำวันนะคะทุกคนเก้าค่ะเก้าหกหกเก้าติดคู่ตัวเด่นเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าไม่ได้จับคู่ให้ถ้าชอบก็ตามหก หกหกหกหนึ่งนะคะหกหกหกหนึ่งเป็นเลขเด่นประจำวันทุกคนจับตรงนี้ด้วยจับตรงนี้ด้วยนะคะหกหกคือเลขเบิ้ลประจำวันถ้าพี่น้องมักก็ค่อยตามถ้าพี่น้องบ่มักให้ผ่านเนาะค่ะทุกคนค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะทุกคนสำหรับแนวทางลาวพัฒนาวันที่สี่ใจก็ ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีใจก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านมีให้กันเสมอมาเนาะค่ะทุกคน สำหรับตอนนี้ก็จะลงคลิปน้อยลงนะคะใจก็จะไปทำในกลุ่มนะคะก็จะมีเวลาพักผ่อนบ้างนะคะทุกคน ก็ยังดีนะคะทุกคนเมื่อก่อนเลิกงานมาค่ำๆทุกคนค่ะไม่มีเวลาพักผ่อนเลยนะคะมารีบทำคลิปวันละเจ็ด แปด เก้าคลิปไม่ไหวเนาะทุกคน ร่างกายแก่ขึ้นนะคะทุกคนคะเราดูแลตัวเองไม่ดีก็เหนื่อยนะคะสำหรับคลิปนี้ใจขอให้ เอฟ ซี โชคดีนะคะสุขๆมันๆกันสุขุสุขคนพี่น้อง สวัสดีจ้า